พวกเธอฉันขอเปิดคนแรกนะ ว้าวมันคือหมากฝรั่ง เจ๋งจังฉันดีใจมาก แถมกลิ่นหอมอร่อยด้วย เธอทำอะไรนะทอม จริงๆแล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ว้าวมันคือหมากฝรั่งเหมือนกัน แต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลย ฉันชอบนะ ต้องกำจัดกระดาษห่อโดยด่วน นี่เธอกำลังทำอะไรนะเคทกระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันต้องเปิดของฉันบ้าง ว้าวมีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลย แล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่า ว้าวฉันทำได้ ทอมขอฉันกินบ้างสิอย่าแม้แต่จะฝันเลยพอลลี่ พอลลี่ไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ไม่เป็นไรฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกันฉันกินเป็นคนแรกด้วยพวกเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจังตอนนี้ฉันก็เป่าลูกโป่งได้แล้ว โอ้ขี้แพ้ เธอพลาดอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงฉันต้องใช้ที่สูบลมคอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดี ออกมาดีมาก ฉันจะเอามันใส่กับไม้และเก็บไว้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันแต่ถ้าลูกโป่งไม่ใช่ของฉันฉันก็ต้องกำจัดมัน โทษทีนะพอลลี่ ฉันจะจำไว้เลยเคท เอานี่ไป เธอต้องได้รับกรรมในสักวัน ก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้และฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำฉันต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ พอลลี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลยเคทช้ามาก ว้าวเธอกำลังเป่าลูกโป่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้าง เธอทำอะไรลงไปพอลลี่ มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ ก็แค่เอาคืนน่ะ เอาไม่นะฉันดึงคิ้วของตัวเองออกมาด้วย เราต้องเอากลับมันเข้าที่ หวังมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หยุดหัวเราะเลย ทำสิ่งที่ต้องทำนะ ครั้งนี้ฉันเห็นกับเธอด้วย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้วและก้าวของฉันก็ขยับไม่ได้แล้วถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วฉันทำได้ ทอมหยุดนะนี่มันใหญ่เกินไป โอ้ไม่นะมันระเบิด เหมือนเพิ่งมีระเบิดลงที่นี่เลยเป็นไงบ้างทอมฉันขยับไม่ได้ฉันติดอยู่กับโต๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเริ่ม ว้าวสกิตเทิลได้ดีกว่าหมากฝรั่งอีก มาดูกันว่าฉันกับเคทได้อะไร ว้าวฉันได้ลูกกวาดเยอะเลย ของฉันได้เป็นภูเขาเลยแทบจะนับไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคย พวกเธอใจร้ายมาก ช่างมันเถอะ ถ้าฉันโชคดีบ้างฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน โหในซองมีแค่ลูกกวาดเม็ดเดียวเอง โอ้ฉันต้องค่อยๆกินเพื่อจะได้ซึมซับรสชาติของมันให้ได้มากที่สุด โอ้ลูกกวาดหมดแล้วเซ็งจัง แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนานแต่ฉันจะกินมันเร็วๆทำไมต้องเสียเวลาด้วยเพราะฉันมีลูกกวาดอีกตั้งเยอะ ว้าวทั้งหวานทั้งเปรี้ยวในคำเดียว ฉันชอบมันหยุดก่อนฉันมีความคิดดีๆแล้ว เชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่ๆก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกกวาดออกมารวมกันมันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่า เสร็จแล้วไปที่ขั้นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้ นี่มันน่าตื่นเต้นจังฉันเก็บมาเสร็จแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน
Oh.
โอ้ฉันขออันหนึ่งนะ ว้าวทำไม่ทันสังเกตเลย งั้นฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีก ฉันนี่เจ้าเล่ห์เนาะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหน มันมีมากกว่านี้นะ พอลลี่เธอเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ฉันรอให้เธอมาอีกเลย ฉันจะวางกับดักมันไว้ตรงนี้และเอาลูกกวาดปิดไว้ เธอจะได้ไม่สังเกต ถึงเวลาปล้นอีกแล้ว โอ้ไม่นะนิ้วฉัน กับดักหนูมาจากไหนกัน นิ้วฉันหักแน่ๆเลย ทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเพลิดเพลินไปกับรสชาติของแต่ละสี เขาตะกามากฉันก็แค่ลูกกวาดมาแค่ไม่กี่เม็ดเอง ไม่เป็นไรทอมเดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเธอเอง นี่มันอะไรกันพอลลี่ พัดลมยักษ์ เธอเป่าลูกกวาดของฉันไปหมดเลย ดีนะที่ลูกกวาดของฉันยังอยู่ครบและฉันรอไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว เริ่มจากด้านบนดีกว่า มาดูกันว่าอะไรข้างในมันดูน่ากินขนาดไหน มีหลากหลายสีเลย ฉันอยากกินมันพร้อมๆกันเลยซองแรกหมดแล้วถึงเวลาเปิดซองต่อไป แต่ถ้าฉันเทลูกกวาดลงบนโต๊ะล่ะมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมาต่อกัน ฉันอยู่ตัวเองไม่ได้แล้ว ชัดเลยว่านี่ต้องใช้เวลาอีกนาน มานั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า หรือเล่น Pop It หรือบางทีก็เล่นนิ้วนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว พุงฉันจะแตกแล้ว งั้นให้เราช่วยกินไหม อ๋อใช่ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง เธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคท เอาจานออกมาทำไมเยอะแยะ เธอต้องอดทนหน่อยนะทอมเดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ดูสิว่าฉันจัดลูกกวาดออกมาได้สวยขนาดไหน ตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันด้วยสไปรท์ จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของจริง มันจะมีสายรุ้งออกมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้ว ว้าวเธอทำได้ยังไง มันเหมือนมีเวทมนต์เลย ดูเหมือนสายลิงจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้วและสีก็ค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงาม ว้าว ครั้งนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้าง นี่มันบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นถังเล็กขนาดนี้มาก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของทอม ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง ฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้างป๊อปคอร์นถังมันเริ่มเลย ว้าว ฉันอิจฉาเธอจังพอลลี่ ฉันแค่ต้องกินชิ้นเล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้ แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่ เธอกำลังทำอะไรนี่ทอม ฉันว่าเขาทำอะไรโง่ๆอีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลย แม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรม ฉันจะใช้ส้อมมีด นี่คือสิ่งที่ผู้ดีทำ มันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้ แต่ฉันทำได้ ฉันว่าเธอกำลังถ่วงเวลาต่างหาก ไม่ใช่นะ ฉันก็แค่เป็นคนมีมารยาทนะ เมื่อเธออยากทำต่างหาก ฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอก ฉันจะกินป๊อปคอร์นของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมาก ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหน บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ แต่เหมือนมันจะหมดแล้ว โอ้ยังไม่เหลืออีกอัน เยี่ยมไปเลย ฉันจะกินมันเป็นของหวาน เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ป๊อปคอร์นของฉันหายไปไหน ทอมเธอทำอะไรนะพวกเธอทะเลาะกันไปก่อนนะ ฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ ฉันต้องกินภูเขาป๊อปคอร์นนี้ มันทั้งหวาน
Yummy.
โอ้อร่อยมากทั้งกรอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้ว โชคของเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอลลี่ แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะ อย่าแม้แต่พยายามจะขโมยป๊อปคอร์นของฉัน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เครื่องดูดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยป๊อปคอร์นได้ เจ๋งมันได้ผล ทอมเธออีกแล้วเหรอ เอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ เป็นแผนที่อัจฉริยะมาก เธอทำได้ดีมาก มากินกันเถอะ อ้าปากแล้วป๊อปคอร์นแล้วเคท เธอทำอะไรลงไป นี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว นมกับโอริโอ ดูน่ากินมาก แต่มันน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเนี่ย ว้าว ฉันโชคดีอีกแล้ว เยี่ยม เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ ดูนี่ก่อนสิ ของฉันมันเยี่ยมไปเลย และทอมเธอก็ขี้แพ้ ระวังหน่อย เธอเกือบทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่ นั่นก็ดีสิ เชื่อฉันเถอะ คุกกี้อันเล็กๆทำให้ฉันมีความสุขได้
Yummy.
คุกกี้กรอบมาก แล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆ โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้ว ฉันต้องเอามันออกมา ก่อนที่มันจะเปื่อย แต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้ โอ้รู้แล้ว ฉันก็แค่ดื่มนมให้หมด แล้วคุกกี้ที่เหลือก็จะอยู่ที่ก้นแก้ว โอ้ฉันว่าฉันกลืนมันลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ตาฉัน หวังว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะ ว้าวนี่อร่อยมาก ฉันชอบมันแถมยังมีครีมเยอะด้วย และคุกกี้ก็กรอบมากด้วย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัส โอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้ว มาดูกันว่าเธอจะออกมายังไงพอลลี่ ถ้าฉันจะไม่ทำล่ะ ขอบคุณคุกกี้ ตอนนี้น้ำของฉันเปลี่ยนสีด้วย มันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีก แล้วก็ทำให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย จากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตมิลค์เชคแสนอร่อย เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่า ว้าวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงๆเหรอ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลย มันดูน่ากินมาก เราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูกแผนของเธอมันได้ผล ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไป อร่อย นมช็อกโกแลตกับคุกกี้ ฉันไม่อยากดื่มมันด้วยหลอดอะฉันอยากกระดกมันให้หมดเลย ว้าวดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ แต่ไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องรอนานหรอก ฉันจัดการมันอย่างรวดเร็ว ห้ามจับนะ ฉันมีแผนของตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม ว้าวนมสาดเยอะมาก ฉันไม่คิดมาก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้งหมดก็อยู่ในแก้วแล้ว เยี่ยม อย่าเพิ่งดีใจเลยเกินไปเคท เราไม่ปล่อยให้เธอสนุกคนเดียวหรอก กินให้อร่อยนะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้ ตอนนี้ฉันเอาไอศครีมวานิลลา ใส่เครื่องปั่น แล้วใช้อะไรดีนะ
Hmm. Oh.
โอ้ชีสเหม็น ฉันจะผสมทั้งหมดเข้ากัน สวยงามมาก แล้วก็มันออกมาเป็นสีฟ้า สวยจังเลย แต่ไม่เก่งกับรสชาติที่ไม่พึงประสงค์อะ และฉันเทลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ไอศครีมพร้อมแล้ว เราควรตกแต่งมันด้วย การตกแต่งที่ดีที่สุดก็คือไส้เดือน เอ้ยน่าขยะแขยงสุดๆ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
Oh.
ฉันจะทำไอศครีมแสนอร่อยอีกอันล่ะ ฉันใช้สีแดงไอศครีม แต่จะผสมกับอะไรดีนะ ฮะ ด้วยเจลน้ำหวานสุดอร่อยนี่ สีแดงเล็กน้อย สีฟ้านิดหน่อย แต่ควรเป็นสีม่วงแสนสวยล่ะ โอ้มันยอดเยี่ยมมากเลย สวยงาม ฉันเทลงไปในเครื่องนี้ ดูสิ สีมันสวยมากเลย และรสชาติก็วิเศษสุดๆเลย เราต้องตกแต่งเพิ่มด้วยขนมหวาน M&M ล่ะ ใช่เลย สุดยอดมาก ฉันใส่ไว้ตรงนี้ละกัน สงสัยจังว่าใครได้ไอศครีมแบบไหน อ๋อ ฉันขอเป็นคนแรกนะ โอเค โอ้ใช่ อร่อยจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ไอศครีมแสนวิเศษอร่อยจังและวาฟเฟิลโคนก็กรอบๆแสนอร่อย อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย อร่อยสุดๆและตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ได้เลย เอว ฉันจะไม่กินมันแน่นอนนะ กินเข้ากินสินี่มันของเธอนะ เป็นไอศครีมชวนอ้วกสุดๆเลยฉันจะป่วยแล้ว ฉันไม่อยากกินฉันคงต้องรีบจบเรื่องนี้ซะก่อนโอ้เธอกินไปได้ยังไงเนี่ย โอ้น่าขยะแขยงสุดๆเลยฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนในชีวิตฉันรู้สึกเหมือนจะตาย มันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งที่สุด ไอศครีมวานิลลานี่แหละเหมาะเลยกับไอเดียของฉัน ฉันจะผสมกับอะไรดีนะ ฉันว่าฉันใช้มัสตาร์ดดีกว่า ไอศครีมกับมัสตาร์ด มันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะ ไม่เหมือนใครแน่นอน สีจะออกมาสวยงามด้วยล่ะ แต่รสชาติน่าขยะแขยง สงสัยจังว่าใครจะได้มัน กับส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมของฉันก็พร้อมแล้วเหลือแค่ทำไอศครีม ใช่แล้วสีออกมาสวยงามมาก แต่ฉันตกแต่งด้วยอาหารแมวล่ะ น่าขยะแขยง ตอนนี้ฉันใส่ไว้ในนี้และอีกอันที่อร่อยกว่า
Let's go. Yummy.
ช็อกโกแลตนี่แหละใช่เลย แต่เราต้องผสมกับอะไรบางอย่าง ซอสสตรอเบอรี่เหรอต้องอร่อยแน่นอนมากกว่านี้ มันจะหอมหวานน่ารับประทาน และฉันจะผสมสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต รสชาติดีมากเลย นี่แหละที่เธอต้องการ เราจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีม โอ้ใช่ และตอนนี้ฉันจะประดับมันด้วยแหวนหลากหลายสีสัน สวยและก็อร่อยด้วย และก็เข้าที่เลย และใครจะได้กินของอร่อยแบบนี้นะใครจะโชคดี ว้าวน่าสนใจจังมาตัดสินกันเถอะ1 2 3โอ้ฉันชนะ มาดูกันว่าใครได้อะไร
What?
มันดูดี โอ้ไม่ฉันคิดผิดนะนี่มันรสชาติอะไรกันเนี่ย ฝันร้ายสุดๆเลยรสชาติแย่มาก
Okay.
กินเข้า โอ้ก็ได้ แถมยังมีอาหารแมวด้วย โอ้ฉันกินหมดแล้วตาเธอแล้วเธอกินเร็วมาก ตอนนี้ โอ้ใช่ฉันได้ไอศครีมที่อร่อยที่สุดแน่นอน มันคือช็อกโกแลตไอศครีมนี่แหละที่ฉันชอบฉันจะกินมัน ฉันมีไอศครีมวานิลลา มันธรรมดาไป เราต้องเสริมอะไรบางอย่างล่ะ
Nice.
เออปลาน่ารังเกียจสุดๆเลย แต่ฉันใส่ทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน และฉันไม่เคยทำไอศครีมจากปลาเลยนะ และฉันก็มีบรอกโคลีด้วย เพื่อให้ได้สุขภาพที่ดี และสงสัยจังว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะ แต่แค่ดูเฉยๆ มันก็โอเคนะ แต่ฉันรู้ว่ามันน่าขยะแขยงสุดๆแน่นอน ที่เหลือก็แค่ตกแต่ง มาร์ชเมลโล่ สาวๆได้คิดว่ามันอร่อยไง แต่จริงๆสยองต่างหาก และฉันจะใส่มันไว้ในกล่องก่อน งั้นก็ ใช้ไอศครีมวานิลลาอีกครั้ง แล้วฉันจะผสมกับอะไรดีนะ อร่อยๆแล้วกัน ไม่ ฉันคิดว่าฉันใช้สาหร่าย ไอศครีมกับสาหร่ายจะออกเป็นสีเขียวที่สวยงาม
Oh my god.
ฉันจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ทำเป็นไอศครีมสีเขียว ฉันจะโรยของอร่อยด้วยนะ อย่างเช่นโรยด้วยสายรุ้งที่สวยงามแบบนี้ มันดูวิเศษมากเลย แต่ฉันไม่ได้หมายความถึงรสชาตินะ เอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้ว ฉันขอเริ่มก่อนได้ไหมะ นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ดูน่ากินจัง แถมยังสวยด้วย เราต้องลองแล้ว โอ้ไม่นะ รสชาติมันห่วยแตกมาก ห่วยงั้นเหรอ ฉันต้องกำจัดมันเร็วๆแล้วล่ะ มันแย่มากเลย รสชาติเหมือนกินหญ้าอยู่เลยอะตาเธอแล้ว ได้เลย อะไรรอฉันอยู่ล่ะ โอ้สวยจังเลยแถมมีมัชเมลโล่ด้วย อร่อยมากฉันคิดผิดไป มันน่าขยะแขยงมาก ฉันรู้สึกจะป่วย แล้วข้าวกินแล้ว ฉันทำไม่ได้มันมีรสชาติของปลาด้วย กินแล้วเข้า ฉันจะพยายาม แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันน่ะอ๋อ มาดูกันว่าเรามีอะไรครั้งนี้ ฉันคิดออกแล้วล่ะ ฉันจะเอาไอศครีมสีขาวธรรมดาธรรมดาเช่นเคย และเพื่อสีสันและรสชาติ ฉันใส่หัวหอมลงไป มากกว่านี้ นี่แหละที่ฉันต้องการ และก็เติมนูเทลล่าลงไปเยอะๆ แต่ดูเหมือนว่ารสชาติของนูเทลล่าจะไม่ใช่ไอศครีมนี่เลยนะ เพราะมันมีหัวหอมยังไง โอ้สีมันออกมาพิเศษมากเลย และแน่นอนกลิ่นน่ะ จะดีกว่านี้ถ้าไม่ได้กิน งั้นเดี๋ยวฉันทำไอศครีมเดี๋ยวนี้ล่ะ สีสวยน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยหมี เจ๋งมาก แต่รสชาติมันชวนอ้วกสุดๆ ฉันจะใส่ไว้ในนี้ละกัน แล้วฉันทำอะไรอีกดีนะ ครั้งนี้ฉันใช้ไอศครีมสีรุ้ง สวยจัง และฉันจะเพิ่มขาไก่ลงไปเยอะๆ โคคาโคล่านิดหน่อยก็ไม่เสียหาย ไม่ล่ะฉันเทให้หมดขวดเลย นั่นดีขึ้นเยอะเลย
Oh, yeah?
โอ้ใช่ ครั้งนี้ฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปด้วย ช่างเป็นไอศครีมที่น่าขยะแขยงสุดๆ สยองมาก เออฉันไม่กินมันแน่นอน เหลือก็แค่กดใส่โคน ตอนนี้ก็มาทำไอศครีมกัน แล้วก็กดใส่โคนสุดพิเศษ แล้วก็โรยด้วย sprinkle สีขาว มันออกมาดูดีมากเลย แต่รสชาติแย่สุดๆ สาวๆ ลองเลย ฉัน เธอ ฉัน เธอ ฉัน ตอนนี้ฉันจะดูซิว่าสิ่งฉันได้คืออะไร มันดูสวยดีนะ แต่รสชาติล่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินนะ มันแย่มาก ฮะ เธอสมควรแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนฉันจะกินแก ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร ขาไก่กับโค้กเหรอ แล้วเธอล่ะ ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว สีม่วงกับหมีน้อยแสนอร่อย
Oh my god.
โอ้ไม่นะเป็นไอศครีมที่ห่วยมาก โอ้เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉัน กินไม่ไหวแล้ว เธอต้องกิน โอเค ฉันต้องกินให้จบๆสินะ ฉันจะอ้วกอะ โอ้เออ บาย มีหลายอย่างเลย แต่ฉันใช้ไอศครีมวานิลาเป็นฐาน คราวนี้จะผสมกับอะไรดีนะ ครั้งนี้ฉันทำอะไรหวานๆแล้วก็หอมอร่อย ด้วยคุกกี้โอรีโอ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่ฉันจะเพิ่มนักเก็ตลงไปด้วย รสชาติมันต้องออกมาสนุกแน่นอน ฉันจะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วมันก็ออกมาเป็นอะไรที่ไม่คาดถึง สีออกมาเจ๋งมาก แต่อาจไม่อร่อยนักนะ หมายถึงนักเก็ตนะ แต่ช็อกโกแลตอาจจะพอดูได้ แล้วก็โรยด้วยเฟรนช์ฟราย ฉันนึกถึงการทดลองเจ๋งๆออกแล้ว มันต้องเป็นสิ่งใหม่ของวงการขนมแน่นอน และฉันจะทำไอศครีมแบบนี้ใช้ช็อกโกแลตด้วยล่ะ โอ้ น่ากินจัง และก็เพิ่มด้วยสตรอเบอรี่แสนอร่อย และฉันจะเทสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่ฉันมีเลย ออกมาสุดยอดแน่นอน แล้วฉันก็จะเพิ่มซูชิลงไปด้วย ฉันสงสัยจังว่าจะออกมาเป็นยังไง เช่นเคยทุกอย่างต้องผสมกันให้เรียบร้อย สวยดีนะ แต่ฉันคงไม่ลองแน่นอน ตอนนี้ก็ ถึงเวลาใส่ในเครื่องทำไอศครีมแล้ว แล้วก็ตกแต่งมันด้วยช็อกโกแลตชิพ มันดูน่ากินมาก แต่แน่นอนมีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากเลย แค่นี้แหละพวกเธอกินได้แล้ว มาลองกัน ครั้งนี้เธอ ฉันเห็นด้วย โอ้มันดูน่าอร่อยดีนะ จะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ไม่รู้สิ มันก็ไม่ได้ห่วยขนาดนั้น เธอก็กินด้วยสิ
Okay.
ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ มันคือช็อกโกแลต แต่รสชาติแปลกนิดหน่อย ฉันอาจจะกินได้นะ ฉันไม่เข้าใจรสชาติของมันเลยอะเธอล่ะ ฉันก็ด้วย ดูสิ เรากินหมดพร้อมกันเลย เยี่ยม